บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ 10 วันแรกของเดือนซุลฮิจญะฮ์โอกาสความดีที่เพิ่มพูนช่วงนี้เรากำลังจะเข้าสู่ช่วง10วันแรกของเดือนซุลฮิจญะฮ์ถ้าหากว่าใครทราบถึงความประเสริฐแล้วเนี่ยเราแน่นอนว่าเราจะต้องเอาใจใส่แล้วก็หมั่นที่จะเก็บเกี่ยวความดีช่วง10วันแรกของเดือนซุลฮิจญะฮ์ ไม่ว่าจะเป็นคนขยันทำความดีทำอิบาดะห์มันเป็นโอกาสที่เราจะได้เก็บเกี่ยวความดีงามต่างๆมากมายในช่วง10วันแรกของซุลฮิจญะฮ์และเช่นเดียวกันสำหรับคนขี้เกียจก็ยิ่งจะต้องใช้โอกาสนี้ในการขวนขวายหาความดีเพราะความดีที่เราปฏิบัติเพียงเล็กน้อยในช่วง10วันแรกของเดือนซุลฮิจญะฮ์มันจะเป็นความดีมหาศาลตามที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่ามามินอายามินอัลอามัลุศศอลิฮุฟีฮินนะ อะฮับบุอิลัลลอฮิมินฮาซิฮิลอายามิลอัชรไม่มีการงานใดที่ถูกปฏิบัติในวันอื่นๆเนี่ยจะประเสริฐกว่าการงานที่ถูกปฏิบัติใน10วันแรกของเดือนซุลฮิจญะฮ์ ซอฮาบะห์ถามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าวะลัลญิฮาดุฟีซะบีลิลลาห์แม้แต่ การญิฮาดในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างนั้นหรือท่านนบีบอกว่าแม้แต่การญิฮาดเองก็ตามเว้นแต่ว่าชายคนหนึ่งที่เขาได้ ออกไปต่อสู้ในหนทางของอัลลอฮฺญิฮาดเนี่ยแล้วเขาไม่ได้นำเอาชีวิตและก็ทรัพย์สินกลับมาหมายถึงว่าเสียชีวิตในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาการงานนั้นเนี่ยจึงจะประเสริฐกว่าการงานที่ถูกทำใน10วันแรกของเดือนซุลฮิจญะฮ์ อุลามะได้บอกว่า10คืนสุดท้ายของรอมฎอนเนี่ยประเสริฐที่สุดในรอบปีเพราะมีคืนไลลาตุลกอดร์ ส่วนช่วงกลางวันเนี่ย ที่ประเสริฐสุดในรอบปีคือ10วันแรกของเดือนซุลฮิจญะฮ์หมายถึงว่าเหมือนกับ10วันแรกของเดือนซุลฮิจญะฮ์เป็นฝาแฝดกับ10คืนสุดท้ายของรอมฎอนเนื่องจาก10วันแรกของเดือนซุลฮิจญะฮ์มีวัน อาราฟะห์อยู่ในวันนี้ มีวันเชือดหรือวันอีดอัฎฮาอยู่ในวันนี้และ2วันนี้เป็นวันที่ยิ่งใหญ่ที่ทำความดีงามต่างๆเนี่ยเราได้รับความดีงามมากมายช่วงเดือน รอมฎอน10คืนสุดท้ายเนี่ยอยู่ในช่วงเทศกาลการถือศีลอดรุกนอิสลามข้อที่4ส่วนช่วง10วันแรกของเดือนซุลฮิจญะฮ์เป็นช่วงเทศกาล ฮัจญ์ รุกนอิสลามข้อที่5ช่วงเดือนรอมฎอน เราได้ เฉลิมฉลองหลังจากอีดฟิตหลังจากถือศีลอดเนี่ยเฉลิมฉลองอีดฟิตรีเฉลิมฉลองที่เรามีอัลกุรอาน ช่วงอีดอัฎฮาเนี่ยเฉลิมฉลองที่เรามีสุนนะห์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะการเชือดสัตว์พลีครั้งแรกมาจากนบีอิบราฮิมอะลัยฮิสสลามจะเชือดลูกชายของท่าน แล้วเราได้ไถ่ตัวนบีอิสมาอีลด้วยการส่งแกะมาให้นบีอิบราฮิมเชือดแทนเท่ากับวันนั้นที่นบีอิสมาอีลรอดท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงเป็นเหตุทำให้ท่านมีชีวิตเพราะท่านเป็นต้นตระกูลของนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นแสดงว่าช่วงอีดฟิตรีกับอีดอัฎฮาเนี่ยมีความสัมพันธ์กัน แล้วก็นี่คือช่วง10วันแรกของเดือนซุลฮิจญะฮ์ที่เรากำลังจะก้าวเข้าไปสู่เนี่ยความดีงามต่างๆมากมายและไม่ไปผูกพันกับ อิบาดะห์โดยเฉพาะรุกนอิสลามข้อที่ 5 รุกนการทำฮัจญ์เชิญชวนทุกคนนะครับตามที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้วางนโยบายมาทำความดีไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่ขยันมันเป็นโอกาสทองแล้วหรือคุณหรือเราจะเป็นคนที่ขี้เกียจ ไม่อยากที่จะทำปกติเราขี้เกียจนี่คือโอกาสทองของคนขี้เกียจเช่นเดียวกันไม่ใช่โอกาสทองของคนที่ขยันอย่างเดียวแต่นี่คือโอกาสทองสำหรับทุกคนที่จะ ทำความดีเพียงเล็กน้อยและได้รับผลตอบแทนอย่างมากมายฝากแชร์คลิปนี้ต่อไปทันทีเลยนะ3แชร์ให้กับอยู่หน้าฟีด Facebook ของท่านเองส่งไปเป็นข้อความให้กับเพื่อนแล้วก็ส่งไปทางไลน์อีกช่องทางนะครับขอบคุณทุกคนที่ได้ติดตามแล้วก็แชร์ต่อไปครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์